ขอกราบคุณพระรัตนตรัย กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศิรินทโรอย่างสูง ผู้ช่วยผู้ดูแลสาขา คณาจารย์ คณะครูพี่เลี้ยง และก็ขอสวัสดี กับนักศึกษา หลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่ 4 ทุกท่านครับ ระยะเวลาก็ผ่านไปประมาณเดือนเศษแล้ว เชื่อว่านักศึกษาก็คงมี อะไรเริ่มเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ โดยเฉพาะ ที่สมาธิธรรมชาติ ทุกท่านพอทราบแล้วว่าไม่เพียงพอ เราจำเป็นที่จะต้องมาเรียนหลักสูตร สมาธินั่นเพื่อที่จะให้มีการเพิ่มสมาธิโดยการ สร้างสมาธิ นะครับ โดยการกล่าวคำบริกรรม ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ ลดอารมณ์หรือความคิดต่างๆ ให้กรองเหลือแค่อารมณ์เดียวคือพุทโธ นะครับ เพื่อเราจะได้มีสมาธิเพิ่มขึ้น เมื่อมีสมาธิเพิ่มขึ้นพระอาจารย์หลวงพ่อเปรียบเหมือนกับว่าเรามีโอกาสที่จะสะสมเงิน ทำธุรกิจ ถ้าเห็นช่องทางเราก็คงไม่ปล่อยโอกาสนั้น เราก็พยายามที่จะ หาเงินสะสมเงินไว้ได้เยอะๆนะครับ เมื่อได้เยอะๆแล้วเราก็อยากจะได้สิ่งของอยากจะได้บ้านได้รถอะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะซื้อหาได้ เนื่องจากเราสะสมเงินไว้เยอะ เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราสะสมสมาธิไว้เยอะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาเราเจออุปสรรคหรือเจอปัญหา เราก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์เราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราจะได้รับประโยชน์จากสมาธินะครับ 12 ข้อด้วยกัน อย่างที่หลายๆท่านเรียนแล้วก็คงจะพอรู้แล้วนะครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอกล่าว ต้อนรับนักศึกษา หลักสูตร วิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่ 4 ทุกท่านนะครับ แล้วก็เชื่อว่า หลักสูตรนี้ก็ เหมือนกับหลักสูตรครูสมาธิต่างกันตรงที่ว่าท่านเรียนที่บ้านนะครับ เพราะงั้นท่านต้องใช้ความอดทน หรือว่าต้องใช้ความ มานะในการที่จะต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีอะไรที่ทำให้ท่านเนี่ย หวั่นไหวได้นะฮะแต่ถ้าเรียนแล้วยังไงก็ตาม มีโอกาสนะครับ ก็ขอให้ มาที่ สาขา 282 หมู่บ้านศรีวิลีรังสิต 2 เพราะขณะนี้กำลังเปิดหลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ 51 ควบคู่กันไปนะครับ แล้วก็ท่านจะได้เกี่ยวกับเรื่องของอัญญมัญญานั่นคือมีการเกื้อกูลกันในการทำสมาธิ และโดยเฉพาะที่สาขานี้เป็นหมู่บ้านปิดนะครับ จะไม่มีเสียงรบกวนเวลาเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิน้อยมากนะครับ เพราะงั้นท่านจะได้พลังตรงนี้ ในโอกาสนี้นะหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเรียนทุกท่านตามที่เป้าหมายทุกท่านวางไว้ และมีโอกาส หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้มาร่วม ทำกิจกรรม หรือว่ามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับสาขา 282 ในโอกาสต่อไป ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ สาธุครับ